ในที่แห่งนี้นะครับมีใครมาทำประกันชีวิตกับเมืองไทยประกันชีวิตหรือยังครับ มีใครทำแล้วบ้างครับ นะใครยังไม่ได้ทำนะครับอย่านิ่งนอนใจนะครับเข้ามาทำได้ที่บูธนี้นะครับเพราะชีวิตกำหนดไม่ได้ แน่นอนนะครับ อยากจะบอกไว้แค่นี้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมได้บัญญัติคำศัพท์ใหม่ขึ้นมานะครับเพื่อเป็นคำศัพท์ที่แสดงความรู้สึกนะครับความรู้สึกดีใจเสียใจหรือว่าเศร้าหลายๆคนนะครับอาจจะแสดงความรู้สึกได้อย่างน้อยนะครับอย่างเช่นมีคนสอบตกแล้วก็เศร้านะครับ ถามว่าเศร้าไหมบอกเศร้าเศร้าแบบไหน เศร้ามากมาย มันบ่งบอกว่าเศร้าสุดๆอย่างเช่นมีคนไปเจอสาวนะครับอย่างพี่ตี้น่ารักน่ารักในวันนี้นะครับสวยมากๆเลยนะสวยขนาดไหนบอกสวยมากมาย แปลว่าสวยมากนะครับหรือน้องๆหนูๆนะครับอยากได้ของเล่นนะครับไปห้างสรรพสินค้านอนดิ้นพาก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 ตีพ่อตีแม่ก็แล้วนะครับยังไม่ได้ของเล่นมานะครับบอกเลยครับแม่อยากได้ขนาดไหนมากมาย ของเล่นจะไปอยู่ที่บ้านทันทีเลยนะครับวันนี้อยากจะถามคนข้างล่างนิดนึงว่า คุณน่ารักขนาดไหนครับ นิดเดียวครับ บนเวทีน่ารักขนาดไหนครับ มากมายครับ วันนี้ได้เตรียมเพลงนี้มาฝากกันนะครับมากมาย